อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อืม พอดีมาเปิดไลฟ์นะครับ พอดี เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เพื่อนๆในช่องที่ติดตามผมอยู่อ่ะพอดี มีสงสัยนะครับ ถามรายละเอียดนะครับไปเยอะนะครับ โทรมาสอบถามบ้างอะไรบ้างนะครับว่า รถนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ทำอะไรกันอยู่นะครับทำอะไรกันอยู่ บอกเลยว่าทำรถนะครับเพื่อการเกษตรนะครับ ไม่ได้ว่าทำรถแต่งไปแข่งหรือไปทำอะไรที่ไหนนะครับ มันเป็นรถที่เอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกนะครับ บรรทุกไอ เอาไว้ของในการเกษตรอ่ะใครจะไปบรรทุกขี้งัวขี้ควายไปบรรทุกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับที่จริงอ่ะถ้าเกิดใครติดตามผมอยู่อ่ะมันก็อยู่ในหน้าใน ใน TikTok ผมนั่นแหละนะครับ TikTok ผมนั่นแหละ มันก็จะมีในเรื่องของ อะไรอ่ะแต่ละคันแต่ละคันนะครับ ที่ผมทำออกไปอ่ะนะครับ ที่ผมทำออกไปมันก็หลายคันแล้วจะสิบกว่าสิบกว่าคันแล้วมั้งสิบ สิบกว่าแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็นอีกโมเดลนึงแหละ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ลง คลิปอะไรมากนะครับพอดีว่ามันเสร็จงานมืดตลอดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงไลฟ์อะไรเลยนะครับ รูปก็ลงแต่ รูปที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่นี่เอาสภาพแบบ อย่างเงี้ยนะครับ มาให้ดูนะครับว่ากว่าจะ อันนี้มันเดินระบบเสร็จแล้วล่ะนะครับ เดินระบบเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเอาไว้ อีกประมาณสักสองสามวันน่ะ เดี๋ยวมันก็จะอะไรอ่ะ มันก็จะขับได้นะครับ มันก็จะขับได้แล้วมันก็จะ อะไรอ่ะแต่จริงๆตอนนี้มันขับได้แล้วล่ะ แต่ว่ามันยังวางพวกระบบถังน้ำมันอะไรต่ออะไรมันยังไม่เสร็จนะครับ มันยังไม่เสร็จ เออเดี๋ยวอัดคลิปนี้ไว้นะครับ อัดคลิปนี้ไว้แล้วไปไลฟ์สดด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ ลงให้ลูกค้านะครับ คนไหนที่ถามนะครับ ถามเข้ามานะครับ ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวไลฟ์เนี้ยนะครับ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับว่า คอนเซปต์รถต่างๆนะครับ อะไรจริงๆอ่ะมันเป็นงานที่ สร้างตามใจลูกค้าหมดเลยนะครับ สร้างตามใจลูกค้าหมดเลย ลูกค้ามาต้องมาทดลองนั่งนะครับ ทดลองนั่งว่านั่งถนัดไหมนะครับ ขับได้หรือเปล่ากว้างยาวไปไหม นะครับ แล้วเอาไปทำอะไรนะครับ ต้องบอกว่าเลยเอาไปทำอะไรนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปทำที่มันแบบว่าบรรทุกหนัก นะครับ โน่นอ่านี่นั่นต่างๆเลยเยอะแยะเลยอะอะไรเงี้ยเราก็จะ อะไรอะเราก็จะ สร้างนะครับให้มันเหมาะกับเป็นรถบรรทุกนั่นแหละนะครับ แต่ตัวนี้เรา สร้างเป็นรถสำหรับเอาไว้ขับนะครับ ตรวจในสวนนะครับ ตรวจในสวน มันก็เลยต้องให้มีเบาะนุ่มๆนั่งสบายหน่อยนะครับ แล้วก็ ให้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ กว้างขวางโอ่งโถงหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงเลี้ยวนะครับ ช่วงเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มัน สั้นนะครับหมายถึงว่าให้มันเข้าโค้งแล้วมันแคบนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเลี้ยวเข้าตามร่องสวนต่างๆนะครับ อ่าตัวเนี้ยนะครับก็เลย ก็เลยเอามาให้ดูนะครับเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันกว่าจะเสร็จนะครับแต่ละอย่างนะครับแต่ละอย่างเนี่ยมันจะใช้เวลานะครับใช้เวลา ใช้เวลาเลยแหละนะครับ มันก็เลย โอ้พูดยากอ่ะผมก็บอกเลย ถ้าถามว่าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยที่จริงอ่ะมันในกำหนดที่ส่งลูกค้าในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีกำหนดของมันนะครับแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับมันก็จะมี หลากหลายเลยนะครับมันก็ไม่ได้ตามแผน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับบางที จังหวะก็ต้องโยกคนไปไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับไป สร้างรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันก็เลยมี บางทีมันเป็นงานช่วยด้วยนะครับเป็นงานช่วยช่วยทำช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย มันก็เลยอะไรเขาเรียก มันก็เลยมี ระยะห่างนะครับบางคันนะครับแต่ผลสุดท้ายมันก็เสร็จใกล้เคียงกำหนดนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันอ่ะเวลาเอาลูกน้องมาทำเนี่ย มันก็ต้องเอามาลุมเลยนะครับเพราะว่าบางคนทำถนัดทำเบรกทำคลัตช์ทำช่วงล่างนะครับทำโครงระบบพวงมาลัยนะครับระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องแยกกันทำนะครับก็มีคนคุมด้วยกันผมก็คุมนะครับเป็นคอยสรุปแบบนั่นแหละคราวนี้เวลาลูกค้าก็สั่งมาผมก็จะเป็นคนคุมแบบนั่นแหละนะครับ อย่างตัวเนี้ยวันนี้เราไปขับกันมาเนี่ยก็เสร็จเรื่องระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับขับสองขับสี่ นะครับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือ พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวผมต้องเอาไปทดลองขับ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องไปทดลองขับ อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะวันนี้มันเสร็จเย็นเลยนะครับ มืดอ่ะไปขับกันมืดๆเลยนะครับแต่ก็สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีอะไรละ นะครับเหลือแต่ เหลือแต่ เก็บสายนะครับทำระบบอะไรเรียบร้อยนะครับสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ ทำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เตรียมตัวนะครับที่จะต้องเอามา ปั้นนะครับปั้นหน้านะครับปั้นหน้า ปั้นหน้าให้เรียบร้อยนะครับปั้นหน้าใส่หลังคานะครับคอนโซลนะครับกระบะท้ายต่างๆนะครับ อ่าตัวเนี้ย อืม ก็เดี๋ยว นะครับถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะครับเข้ามาชมในจังหวะที่ผมนะครับอ่าไลฟ์สดจบไปแล้วนะครับแล้วก็ไปดูในคลิปนะครับให้ อยากสอบถามอะไรนะครับอยากสอบถามอะไรนะครับแต่คลิปนี้ส่วนมากมันจะไปต่างประเทศนะก็ ถือว่าเอาไปเอาไป อะไรอะเอาไป ให้ เพื่อนบ้านดูนะครับเพื่อนบ้านดูจริงๆมันยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวใครเห็นคลิปนี้นะครับก็ลงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จอีกที นะไปดูตอนเสร็จอีกที ว่าคลิปนี้นะครับแล้วก็ไอคลิปตอนเสร็จแล้วนั่นเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกัน ทำแบบยาวๆไปเลย เงียบๆนะครับอินดี้หน่อย เอาไว้เดี๋ยว ถ้าเสร็จยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลงต่อไปแบบ เป็นวิดีโอวิดีโอไปนะแล้วเดี๋ยวก็มันก็จะมีภาพที่ ก่อนทำหลังทำอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเดินพาชมนะครับที่ตัวรถนะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผม ลงไลฟ์แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนี้นะครับลงไว้ใน TikTok นะครับแล้วเดี๋ยว เอาไว้ อ่าพรุ่งนี้นะครับเอาไปทดลองขับยังไงเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูเป็น อี พี ต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยว ตอนนี้ก็เราจบไลฟ์ก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเจอกันใหม่ตอนมีการอัปเดตนะครับตัวรถเรียบร้อยแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบันทึกวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม